สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเออลองกลั่นแนวคิดสำคัญสำคัญ จากบทสรุปของหนังสือเหนือกว่า Wall Street หรือ One Up on Wall Street กันครับ เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือการสกัดเอาแก่นความรู้ที่เน้นเรื่องการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวนะครับ ซึ่งเอ่อเป็นแนวทางที่ค่อนข้างจะต่างไปจากเกมเก็งกำไรระยะสั้น ๆ ที่เรามักได้ยินกันบ่อยๆ ครับผม เราจะคุยกันหลายประเด็นเลยวันนี้ ทั้งเรื่องสำคัญอย่างการลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือ value investing แล้วก็เรื่องจิตวิทยาการลงทุน อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ กลยุทธ์การสร้างพอร์ต การวิเคราะห์บริษัทแบบเอ่อเจาะลึกถึงแก่นเลย รวมถึงข้อผิดพลาดที่นักลงทุนมักจะทำกันบ่อยๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยหลักการมองเกมยาวๆครับ เอาละครับ เริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย การลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือ value investing เนี่ยเอ่อจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ เท่าที่เข้าใจคือหลักการคือการมองหาบริษัทที่แบบว่าประเมินแล้วว่ามูลค่าที่แท้จริงของกิจการเนี่ยมันสูงกว่าราคาหุ้นในตลาดณตอนนั้น โดยจะให้น้ำหนักกับพวกปัจจัยพื้นฐานอย่างเช่นกำไรกระแสเงินสดหรือหนี้สิน มากกว่าจะไปตามกระแสข่าวหรือความนิยมชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วเอ่อจุดที่มันต่างจริง ๆ ก็คือ มันไม่ใช่การพยายามไปจับจังหวะตลาดนะคะ แต่เป็นการเอ่อทำความเข้าใจตัวธุรกิจอย่างลึกซึ้งจริง ๆ ในบทสรุปก็จะเน้นเลยว่าต้องดูไปถึงโมเดลธุรกิจของบริษัท ความได้เปรียบทางการแข่งขันที่มันแบบว่ายั่งยืนนะคะ เช่นอาจจะเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งมากๆเลย หรือว่ามีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าคู่แข่งอย่างชัดเจน รวมทั้งคุณภาพของผู้บริหารด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อความน่าเชื่อถือของข้อมูลทางการเงิน อันนี้ก็สำคัญมากค่ะ
โห ต้องวิเคราะห์ละเอียดขนาดนั้นเลยนะครับ ซึ่งมันก็พาเรามาถึงอีกปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะครับ คือเรื่องของอารมณ์ หรือจิตวิทยาการลงทุน ในบทสรุปก็ชี้ชัดเลยว่า แค่รู้เรื่องการเงินอย่างเดียวเนี่ยอาจจะยังไม่พอ แต่การควบคุมอารมณ์ตัวเอง การมีวินัย และก็การตัดสินใจอย่างมีเหตุผลเนี่ยแหละครับ คือตัวตัดสินความสำเร็จเลย โดยเฉพาะเวลาที่ตลาดมันผันผวนมากๆ
ในการลงทุนอยู่ บทสรุปชี้ถึงข้อผิดพลาดแบบคลาสสิกเลยนะคะ เช่น การวิ่งตามฝูงชน เห็นคนอื่นซื้อก็แห่ซื้อตาม หรือการซื้อซื้อขายขายบ่อยเกินไป แบบว่าใจร้อนอยากได้กำไรเร็วๆค่ะ แล้วก็ขาดความอดทนที่จะถือลงทุนเพื่อรอการเติบโตจริง ๆ จังๆ หรือบางทีก็เอ่อไม่มีแผนการลงทุนที่ชัดเจนมาตั้งแต่แรกเลยก็มีค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันสะท้อนว่าการควบคุมจิตใจนี่สำคัญพอๆกับเรื่องกลยุทธ์เลยนะคะ
โห ฟังดูเหมือนต้องอาศัยความอดทนสูงมาก ๆ เลยนะครับ สวนทางกับที่เราเห็นคนส่วนใหญ่ทำกันเลยจริง ๆ แล้วถ้าพูดถึงกลยุทธ์การสร้างพอร์ตตามแนวทางในบทสรุปนี้ล่ะครับ นอกจากเรื่องกระจายความเสี่ยงแล้ว มีแนวทางการเลือกหุ้นแบบไหนที่เน้นเป็นพิเศษไหมครับสำหรับพอร์ตระยะยาว
ค่ะ แนวทางก็จะเน้นสร้างพอร์ตที่เอ่ สมดุลนะคะ คือมีการกระจายความเสี่ยงไปในอุตสาหกรรม หรือสินทรัพย์ที่หลากหลายหน่อย แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ คือการเลือกหุ้นของบริษัทที่มีศักยภาพในการเติบโตจริง ๆ ในระยะยาวค่ะ อาจจะเป็นบริษัทที่มั่นคง เติบโตสม่ำเสมอ หรือบริษัทที่อยู่ในช่วงแบบว่า ฟื้นตัวแต่พื้นฐานยังดีอยู่ ไม่ใช่หุ้นตามกระแสที่หวือหวา แล้วที่สำคัญมากๆ คือไม่เน้นการซื้อขายเปลี่ยนมือบ่อยๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าเน้นการเลือกให้ถูกตัวตั้งแต่แรก แล้วก็เอ่อถือยาวไปเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมดนะคะ จะเห็นว่าหัวใจของการลงทุนให้ประสบความสำเร็จในระยะยาว ตามแนวคิดนี้คือ การยึดหลักการที่ถูกต้อง การวิเคราะห์ธุรกิจอย่างรอบด้าน การมีวินัยทำตามแผนที่วางไว้ แล้วก็ความอดทนค่ะ อดทนที่จะรอคอยให้มูลค่าที่แท้จริงของธุรกิจมันสะท้อนออกมา โดยที่ไม่หวั่นไหวไปกับความผันผวนระยะสั้นของตลาด
อืม สรุปแล้วสิ่งที่เราได้จากบทสรุปของเหนือกว่า Wall Street เนี่ยก็คือ ความสำเร็จในการลงทุนมันไม่ได้มาจากเทคนิคที่ซับซ้อนหรือสูตรลับอะไรเลยนะครับ แต่มันคือการกลับไปสู่พื้นฐานที่มั่นคง ทั้งหลักการ การวิเคราะห์ วินัย แล้วก็ความอดทน เป็นเรื่องของการเอ่อแยกตัวเองออกจากความสับสนวุ่นวายของตลาด แล้วก็มุ่งไปที่คุณค่าแท้จริงของธุรกิจในระยะยาว ใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ อืม ดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองไปคิดต่อยอดกันดูนะคะ คือถ้าเราปรับมุมมองมาเน้นที่การค้นหามูลค่าที่แท้จริงของธุรกิจเป็นหลัก อย่างที่หนังสือแนะนำจริง ๆ เนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามอง แล้วก็รับมือกับภาวะตลาดขาลง ซึ่งเป็นสิ่งที่ยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไปได้อย่างไรบ้างคะ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคนที่ แบบว่าจิตใจจดจ่ออยู่กับการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นรายวันเป็นหลัก ก็น่าคิดนะคะว่า หลักการและจิตวิทยาที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย จะเข้ามาช่วยตรง